สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สุวิทย์คงบันดาลสุขนะครับผมหรือหมอกล้องนะครับผมก็ปัจจุบันเป็นจักษุแพทย์นะครับผมเชี่ยวชาญทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขภาวะสายตาผิดปกตินะครับผมก็ปัจจุบันเป็นจักษุแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์วลัยลักษณ์นะครับผมประจำอยู่ที่คลินิกตาคลินิกจักษุนะครับผมสำหรับโรคต้อเนื้อนะครับผมก็เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของภาวะเยื่อบุตาขาวนะครับผมโดยเป็นความเสื่อมของตัวเยื่อบุตาขาว ซึ่งเกิดได้จากหลายปัจจัยมากเลยนะครับผมก็โดยเฉพาะปัจจัยที่มีผลหลักๆเลยในการเกิดเลยก็คือเป็นเรื่องของตัวแสง ยู วี นะครับผมหรือแสงแดดก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเองก็คือมีคนไข้ที่เป็นโรคต้อเนื้อเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยตัวประเทศเราเองก็คือตั้งอยู่ในแถบเส้นศูนย์สูตรเป็นประเทศที่โดนแดดค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เนื่องด้วยอาชีพของคนในประเทศไทยเองก็คือโดนแสงแดดค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็เลยเป็นปัจจัยกระตุ้นหลักนะครับผมแล้วนอกจากแสง ยู วี แล้วก็จะมีเรื่องของตัวลมฝุ่นที่เป็นปัจจัยในการกระตุ้นให้เกิดตัวต้อเนื้อได้นะครับผมอาการสำหรับโรคต้อเนื้อนะครับผมก็หลักๆเลยคนไข้ก็จะมาด้วยอาการระคายเคืองตานะครับผมมีความรู้สึกไม่สบายตา มีอาการเคืองตาตาแห้งตาแดงได้นะครับผมแล้วก็ในกรณีที่ตัวต้อเนื้อมันเป็นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆก็จะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณขอบตาตรงบริเวณเยื่อบุตาขาวมันจะเริ่มมีเป็นลักษณะเป็นสีแดงๆอมชมพูละเลื่อละเลื่อนะครับผมเป็นเยื่อขึ้นมาก็คือตัวเยื่อนั่นแหละที่เป็นตัวต้อเนื้อนะครับผมนอกจากนั้นในกรณีถ้าต้อเนื้อมีการอักเสบขึ้นมาตัวต้อเนื้อเองก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วก็จะมีอาการเคืองตาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็โดยปกติแล้วต้อเนื้อจะยังไม่ค่อยมีผลต่อการมองเห็นเท่าไหร่นะครับผมยกเว้นถ้าในกรณีที่คนไข้เป็นต้อเนื้อค่อนข้างเยอะก็คือต้อเนื้อลามใหญ่เข้ามาบังตรงกลางตาดำครับผมโดยปกติแล้วต้อเนื้อเองก็สามารถบดบังการมองเห็นได้ก็คือมันมาบังตรงกลางตาดำก็เลยจะทำให้การมองเห็นลดลงหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือการที่ต้อเนื้อมันเข้ามาบริเวณกระจกตาดำหรือบริเวณตาดำค่อนข้างเยอะก็จะมีผลทำให้ค่าสายตาเปลี่ยนไปก็คือจะมีภาวะกระจกตาเอียงจากจากตัวต้อเนื้อนะครับผมก็อาจจะมาด้วยเรื่องของตามัวได้นะครับผมการรักษาที่ตรงจุดเลยนะครับผมก็คือรักษาที่ต้นเหตุนะครับผมโดยที่ต้นเหตุของการเกิดต้อเนื้อเลยก็เกิดจากปัจจัยกระตุ้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแสงแดดแสง ยู วี เรื่องของลมเรื่องของฝุ่นเพราะถ้าสมมุติเรารักษาที่ต้นเหตุได้ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้นนะครับผมก็ในกรณีถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วนะครับผมการรักษาเบื้องต้นก็จะเป็นการรักษาประคับประคองตามอาการเช่นเป็นการหยอดน้ำตาเทียมเพื่อลดอาการระคายเคืองตาหรือในกรณีที่ตัวต้อเนื้อมีการอักเสบค่อนข้างเยอะก็เราก็จะมีการใช้เรื่องของตัวยาลดการอักเสบนะครับผมแต่ในกรณีที่ต้อเนื้อเป็นเยอะมากๆหรือมีการอักเสบบ่อยๆหยอดยาไม่หายหรือมีผลต่อการมองเห็นก็คือเป็นเยอะจนกระทั่งลามเข้ามาตรงกลางตาดำอันนี้ก็จะมีการมองเห็นลดลงแล้วโดยปกติแล้วถ้าเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่แบบนี้เราเราก็จะมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับผม ก็ถ้าถามว่าจะรีบผ่าไหมก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของต้อเนื้อนะครับผมก็แนะนำว่ามาตรวจประเมินกับจักษุแพทย์ให้จักษุแพทย์ประเมินอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมว่าสมควรจะต้องรีบผ่าหรือเปล่านะครับผมในกรณีที่คนไข้จะเป็นจะต้องออกไปข้างนอกสถานที่อย่างเช่นไปกลางแจ้งหรือไปอะไรถ้ามันสมมุติมีแสงแดดมีลมมีฝุ่นก็แนะนำว่าใส่แว่นกันแดดเพื่อป้องกันเรื่องของตัวแสง ยู วี นะครับผมแล้วก็ตัวแว่นเองก็ยังพอช่วยป้องกันเรื่องของตัวลมที่มันจะมาเข้าตาได้ครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีในการป้องกันเบื้องต้นนะครับผมก็สำหรับที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะครับผมแผนกจักษุเราตอนนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็สามารถรักษาได้หลายโรคเลยสำหรับตัวผมเองก็เป็นแพทย์กระจกตานะครับผมก็หลักๆโรคที่รักษาหลักๆและที่พบบ่อยๆมากๆเลยก็มีเรื่องของตัวต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวคนไข้กลุ่มที่เป็นเรื่องของตัวภาวะภูมิแพ้ที่ตานะครับผมในเรื่องของตัวกระจกตาอักเสบติดเชื้อกระจกตาอักเสบกระจกตาขุ่นกระจกตามัวนะครับผมแล้วก็รวมถึงการผ่าตัดแก้ไขสายตาในอนาคตนะครับผมซึ่งน่าจะได้มีเครื่องมือมาในเร็วๆนี้นะครับผมก็อยู่ที่ โอ พี ดี จักษุชั้นสองนะครับผมครับก็เวลาลงตรวจสำหรับผมนะครับผมก็ในเวลาราชการ แปดโมงถึงสี่โมงเย็นก็ออกตรวจทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับผม แปดโมงถึงสี่โมงเย็นแต่ถ้าเป็นนอกเวลาราชการก็จะมีเรื่องของตัววันอังคารนะครับผมออกตรวจห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาทางตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการเคืองตาอาการเจ็บตาอาการตาแห้งอาการปวดตาการมองเห็นที่ไม่ชัดก็แนะนำว่ามาตรวจตาที่แผนกจักษุที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์วลัยลักษณ์กับผมได้นะครับผมเพราะดวงตาไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับผมเรื่องตาไว้ใจให้ผมดูแลนะครับผม